พานทองแท้ โพสต์ผู้นำควรเสียสละฉีดวัคซีนเป็นคนสุดท้าย นายพานทองแท้ชินวัตร บุตรชายนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กหลังมีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี อาสาที่จะเป็นคนแรกที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทซิโนแวคประเทศจีน ที่จะเข้าประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ โดยระบุว่า อ้าวเฮ้ย ผู้นำทำแบบนี้ก็ได้หรอประเทศไทยฉีดวัคซีนให้ประชาชนล่าช้ากว่าประเทศอื่น จนอาจกระทบทำให้โครงสร้างทางธุรกิจเสียหายไม่ทันประเทศอื่น โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยว ที่ถือเป็นห่วงโซ่ทางธุรกิจอันดับต้นๆของประเทศ ถ้าคนเป็นนายกรัฐมนตรีคิดว่าการจัดวัคซีนให้คนไทยไม่ชักช้า ตัวเองก็ไม่ควรรีบร้อนฉีดเป็นคนแรกๆครับผู้นำประเทศควรเสียสละโดยเรียกความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ว่าการฉีดวัคซีนให้คนไทยไม่ล่าช้า ด้วยการยอมเสียสละฉีดเป็นคนสุดท้ายครับ ไม่ใช่เอาตัวรอด ตัดช่องน้อยแต่พอตัว ถ้าผู้นำทำตัวแบบนี้คนไทยจะไม่เชื่อมั่นในตัวผู้นำมากกว่าไม่เชื่อในตัววัคซีนครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม.